ที่เห็นชอบ อนุมัติโครงการของศูนย์
และเที่ยงธรรม และการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในกระบวนการเลือกตั้ง ด้วยบทบาทหน้าที่ที่สอดคล้องกับการดำเนินงานขับเคลื่อน บันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือ และสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชน และการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายก
พิธีเปิดโครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการปกครองในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแก่ประชาชนอำเภอบางบ่อ นะครับ ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
การอบรม มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
ในพิธีเปิดโครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับศีลและสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำ
ที่ต้องขอบคุณอีกอีกอีกส่วนหนึ่งก็คือกลุ่ม ออมทรัพย์บ้านหอมศีลครับที่กรุณา สนับสนุน ให้มีกิจกรรมดีๆแบบวันนี้ครับ ก็หวังว่าการอบรมวันนี้ทุกท่านน่าจะได้รับประโยชน์ โดยเฉพาะที่ท่านจะระมัดระวังไว้ว่าเพื่อป้องกันการกระทำผิดนะครับ
มีน้ำเรียบร้อยนะครับ แต่ถือว่าวันนี้ที่เรามาในบรรยากาศของวันนี้นะผมมองว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้มาเป็น
ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สมชายอยู่ระหว่าง
วันเดียวก็ไม่ได้นะ บวชเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไปเลือกตั้งก่อนแล้วก็ไปบวชได้ไหม
ใช่ครับ เออนี่เป็นเลือกตั้งเออ ได้สิ คนพิการให้ทำไง ปั๊มอ้าวผู้ใหญ่ฟังไว้นะผู้ใหญ่นะแต่ท่านผู้ใหญ่ท่านไม่ต้องห่วงหรอกทีมงานท่านปฏิบัติหน้าที่ดีนี่ขนาดวันนี้ท่านยังมาร่วมเลย ลงใหม่สี่ปีลงใหม่แต่ของท้องถิ่นเนี่ยลงได้แค่สองสมัยนะ
ไปสองประเภทแต่เขามีสิทธิ์แค่ประเภทเดียวเนาะ จากใบรับรองแพทย์เป็นหลักเลยนะคะเพราะว่าแพทย์เขาจะ
ได้เนาะ
อ่าแล้วก็เป็นเจ้าของ ผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆนะคะ
ก็ลงชื่อเจ้าหน้าที่จะมอบบัตรให้ ผมมีเรื่องอยากจะพูดอย่างหนึ่งก็คือบัตรเลือกตั้งเนาะ
ท่านกาแล้วท่านก็พับบัตรแล้วไปหย่อนลงหีบเท่านั้นพอนะครับไม่ต้องนำ
ที่เพิ่มมาจาก แปดแสนเป็น เก้าแสน เห็นไหมครับสิบกว่าปีเงินกองทุนเพิ่มจาก แปดแสนเป็น เก้าแสนอันนี้ผู้ตรวจสอบจังหวัด
อยู่หลายจริงเลิกไม่ได้แล้วมันมันอยู่
ครับผมไพรัตน์ เรืองฤทธิ์ครับประธานศูนย์ส่งเสริม พัฒนาประชาธิปไตยของอำเภอบางบ่อนะครับแล้วก็เป็นประธานกลุ่มออมทรัพย์บ้านหอมศีลหมู่สามวันนี้เราได้จัดโครงการ ส่งเสริมประชาธิปไตยนะครับการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนโดยร่วมมือกับทางด้านของกกตจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งก็เป็นที่แรกนะครับที่ภาคเอกชนได้มีส่วนร่วมกับทางด้านกกต.นะครับโดยครั้งนี้เราได้ให้ความรู้นะครับในด้านของการมีส่วนร่วมในการเลือกตั้ง โดยเฉพาะในการเลือกตั้งอบจ.ที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้ โดย ประมาณการน่าจะเป็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ โดยที่จะให้ชาวบ้านนะครับได้เข้าใจว่าการเลือกตั้งการมีส่วนร่วมการไม่ทำผิดกฎหมาย การใช้สิทธิเสรีภาพต่างๆนี้เป็นอย่างไรบ้าง โดยเราจะเน้นนะครับโดยที่ ให้ชาวบ้านนี่มีส่วนร่วม ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นความร่วมมือของกลุ่มออมทรัพย์บ้านหอมศีลหมู่สามสสบจต.อำเภอบางบ่อแล้วก็เทศเทศบาลตำบลบางพลีน้อยแล้วก็สำนักงาน กกต.จังหวัดสมุทรปราการก็ขณะนี้ก็ได้มีการจัดกิจกรรมเป็นเวลาหนึ่งวันให้ความรู้กับ ผู้เข้าร่วมประชุมประมาณหกสิบกว่าคนขึ้นไปนะครับขอบคุณมากครับ